สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี น้าโค้กไอ้บรรลัยทั้งหลาย ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาทำการอยู่ในช่อง YouTube แล้วนะครับ ถ้าใครชอบใจน้าโค้กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้น้าโค้กด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ ไอ้บรรลัยทั้งหลาย วันนี้ เราจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องสมัยก่อน ก่อนที่เรายังไม่เก่งแมคโคร เราได้งานเปิด ตักหน้าดิน ยายอะเขาจะทำนา เขาก็มาจ้างกับพ่อเรา พ่อเมื่อก่อนเรามีรถแมคโครเองไง พ่อเราบอกว่าเฮียก็จะให้ใครไปทำดีวะ ไอ้ลูกน้องก็ติดหมดเลย ไอ้โคกเหลือแต่มึงแล้วล่ะ ที่มึงต้องไปทำ เราก็บอกพ่อเลย โอ้ยสบายมากเลยพ่อแค่เรื่องลอกหน้าดิน เราก็ไปถึง พ่อก็เอารถแมคโครไปทิ้งให้ แล้วก็ลูกน้องอีกสองคน ลูกน้องที่ขับสิบล้ออีกสองคนก็ไปทอยกัน ยายบอกว่าไอ้นุ่มไอ้นุ่ม เอ็งขับเป็นแน่นะเนี่ย เราบอกโอ้โหยายสบายมาก ผมเกิดมากับแมคโครแหมเราบอกผมเกิดมากับแมคโคร เราก็ทุบอกเลย ยายยายไม่ต้องกลัวเลย ผมลูกแมคโคร พ่อผมเป็นเจ้าของแมคโคร ไม่ต้องกลัวเลย ผมรับประกันเลยยาย ยายจะทำนานะยายเขาบอกเรา ยายจะทำนานะหนุ่มบอกเราก็ทุบอกเลย ไม่ต้องกลัวยาย ไม่ต้องกลัว ผมนี่สุดยอดอยู่แล้วยาย มาก่อนเราแหวกำลังอันนี้เลยแบบอะไรวะ เพิ่งจะเป็นใหม่ๆเลยคึกขนองเลยบอกหืมแล้วเราลูกเจ้าของด้วยไง แล้วก็แหมใส่ยายเลยไม่ต้องกลัวเลย ผมรับผิดชอบยาย วันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี วันแรกนะ วันที่สองยายเขาไม่อยู่ ยายเขาไปหาหมอที่อนามัย ยังว่าเลย ยายกลับมาตอนเย็น ยายบอกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ถ้าตักอย่างนี้ไม่ได้เรื่องแล้วนะ ยายจะ ยายใจนี่นะ อือหือเนี่ย ฟังปะเนี่ย มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย เออ ฟังด้วยนะ ยายจะ ยายจะทำนานะ ถ้าเองตักอย่างเงี้ย ยายคงทำนาไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวงั้นอย่ายายเลี้ยงบัวก็แล้วกันนะไอ้หนุ่ม อย่าให้เป็นแบบนี้อีกนะไอ้หนุ่มนะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงบอกครับยายครับยาย มันผิดพลาดไปแล้วครับยายผมขอโทษทีครับ เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงต่อใช่ป่ะ เราก็ไปเหี้ยเอ้ยกูแหมไอ้สัตว์เอ้ยโชว์เก่งไปซะเยอะเลย แล้ววันวันที่สามวันที่สามมา ตอนเย็น ยายก็ไปหลบลมแล้ววันที่สามมาปุ๊บกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วกูก็ตักของกูว่ากูตักดีนะกูว่ากูตักดีแล้วนะแม่เย็ดเอ้ยยายบอกโอ้โหไอ้หนุ่มอย่างนี้กูทำนากูเลี้ยงบัวไม่ได้แล้วนะกูต้องทำบ่อปลาแล้วล่ะถ้ามึงตักอย่างเงี้ยไอ้บะไลเขาก็บอกเราเลยว่าเฮ้ยยายยายดูยังไงว่าผมตักไม่เรียบวะเนี่ย ยายดูยังไงว่าผมตักไม่เรียบ เราก็ขึ้นเลยแหมจะฟันซอกยายอยู่แล้ววันนั้นจะฟันซอกยายอยู่แล้วนะจริงจะฟันซอกเขาแหมแหมแล้วก็ว่าเราสายตาเราก็ไม่ไม่น่าจะ ไอ้นี่เท่าไหร่นะ วันต่อไปวันสุดท้ายวันนี้วันใกล้จะเสร็จงานแล้ว ยายบอกไอ้หนุ่มทำตักสุนตีนอย่างนี้นะกูไม่ทำนาแล้วไม่ปลูกบัวแล้วไม่เลี้ยงปลาแล้ว เดี๋ยวกูจะเลี้ยงเฮียแล้วล่ะ เราคิดในใจแม่ยายพูดมาได้ยังไงเนี่ยฉันตักออกจากฝีมือนะเนี่ยน้ำเทอย่างนี้เลยเนี่ยเออโถ่เอ้ยพูดแล้วพาขึ้นแหมเนี่ยประสบการณ์ของน้าแหละฝากกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะไอ้สตีน